เนี่ยถ้ามันออกอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเจ็บเลยแต่ถ้ามันตรงแบบ
ข่อยก็นั่งรินดีกรีฟรีสไต
เนี่ยมันไม่แดงแดงแล้วเจ็บ
ล์
เออก็มันก็นิ่ง
ห้ามใจ
อ่ะ
อันนี้ไอ้แต่มึงก็มันก็ไม่ใช่นะ
บ่ให้เพลินไปกับเธอ
แต่ถ้ามันจะเฉียงนี่เด้อ
แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของข่อยอีหลีแล้วเด้อ
พออย่าเฉียงเลย ไอ้ต้นจะพอเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่า
สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย
<laughs> งอแงเด็กน้อยงอแงแล้วเอ้า
มันไม่เจ็บเออมันไม่มึงก็ไม่เจ็บกูเจ็บ
ข่อย บ่เกี่ยวเด้อ
เกิดเหี้ยอะไรเรา
บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
กูดูพวกพี่บอลพวกนั้นอันนั้นมา เขาตบกันนี้
บรรยากาศดีเลยออกมาถอนกาว่าเมาสิมือนอนบ่ได้อยาก
ดิทำหน้าดิดิ แต่เขาตบกันเงี้ย
ฝึก
มีเรื่อง
ฝึก
อย่ามึงอยากเก่งดิ
เด้อครับ
ฝึก
ตีไม่หมาเลยไม่เก่ง
เชื่อกูดิ
แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเรา
ฝึก รอรุ่นอยู่
มึงมาหลอกตบ
ออกมาจิบ
มึงเชื่อกูกูไม่
มึงมาหลอกตบมึงมาหลอกตบกูด้วย
เบาเกือบได้เข้า โรงพยาบาล
กูดูว่าบอลที่กูแจ็คมา
ย้อน ผู้สาวเสือ
เชื่อกูเนี่ย
ดูมัน
เขาทิมให้
มึงอ่ะมึง
ฝึก
ผู้บ่าว
เชื่อเวลาเขาตบกันนะ
ฝึก
จับได้ข่อยก็ไว้โตทัน
ดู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 
ฝึก
ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถึกใส่
อ่ะมึงอยากเก่งดิ
เอาเสียเต้นสิ
เดียวข่อยละเสียวสัน
ไม่เจ็บ
อันนี้คือว่าแบบ
หลัง
มันก็เจ็บ
จังแม่นเพิ่นเป็น
ไม่ดังไง
ไม่ดัง
ตาสัง
เสียเต้น
มันก็
แท้
สิ
มึนสเตน
น้อน้อง
อ่ะมันก็
แดกเรา
ลาอยากให้เจ้าเศร้าสา
มึนนิดๆแต่มึงต้องบอกว่าไม่เจ็บ
เอาเสียเต้นสิ
อันนี้เอาแบบว่า
ย อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น
มีเสียงหน่อยนึง อ่ะดูกูตบขึ้นกูตบขึ้น
ฝึก ฝึกเข้าไป
ไอ้เหี้ยใครต้องคืน นี่มึงทำกูเงี้ยไหม
ดูเดี๋ยวว่ากูตบขึ้น
เอา
แต่นี่กูเป็นมือซ้ายอยู่เลย
ฝึก เอา
เมาเหล้าพอต้น
ฝึก โอ้บตีจะเคลียร์ไว้ไก่
เหี้ยกูเปลืองตัวต้องมาเปลืองตัวมาเจ็บตัว
เนี่ยไอ้ดูแล้วเขาตบ
เอาฝึก
แต่ถ้าไอ้ตบตรงๆเนี่ยมันจะไม่มีเสียงเลย มันตบเนี่ย
เอากูได้ตอนเมา
ฝึก
ได้แต่เมาเลย
เชื่อกูเนี่ย
ข่อย
เอาฝึก
บ่เกี่ยวเด้อ บ่เคยเจอผู้สาว
เนี่ย
เอา
เจ้ามาก่อน
เอ้ยมีเก่งสู้อีกอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันสัญชาตญาณแม่งมันก็ไม่ป้องกันอยู่แล้วไอ้เหี้ย
บรรยากาศดีเลยออกมาถอนกาว่าเมาสิมือนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง
มึงกูถามจริงมึงคนเหี้ยอะไรมานั่งให้เขาโต๊ะยืนน่ะเขาโต๊ะไอ้เหี้ยมัน
เด้อครับ
เก่งสู้อีก
แค่ออกมาถอนเกือบได้
ตัวขนาดให้รู้กันแค่ไหนมันก็มี
ดูมา
นอนร้าน
ทอล้านเรา
สัญชาตญาณหรอ
หามาจากการมา
ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้า
เหี้ยกูทำไม่ได้อะ
โรงพยาบาล
เอาฝึก
ย้อนผู้สาวเสือเขาทิม
อ่ะ
มันไอ้
ให้ ผู้บ่าวจับ
มันก็มี
อัน
ได้
สัญชาตญาณ
นี้ดูตั้งแต่ดูมานะดูหามาจากการมานะ
ข่อยก็ไว้ โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้า
อ๋อ
มึงที่เฉยได้บ่อย
เพรียวเพรียวเกือบถึกใส่เดียวข่อยละเสียวสันหลัง
คนดิ มันสัญชาตญาณคนอยู่แล้วเลยเหี้ยเพราะว่าอะไรจะมามันก็ต้องกันเนี่ย
จังแม่นเพิ่นเป็นตาสัง
เขาวิธีเขาโต๊ะอยู่กู
แท้นอน้องลาอยาก
อ๋อ
ศึกษามาอยู่
ให้เจ้าเศร้าสา
บอล
โต๊ะ
ยแค่ออกมาถอนเกือบได้นอน
โต๊ะแบบ
รอบกันนะ
ร้านเรา
อะไร
ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาล
รอบกับบอย ฝึก
นี่บ่อย
ย้อนผู้สาวเสือเขาทิมให้
ไอ้ตบคืนนี่ต้นตีนเดี๋ยวจ้างกู 100เดี๋ยวตบคืนตบคืนไหมก็สัญชาตญาณคนมันก็ต้องการอยู่เลย
ผู้บ่าวจับได้ข่อยก็ไว้โต
มันจะมีเ
เว้ย
ทัน
บาก็ไม่เบาเนี่ยมันจะลงตรงนี้ก็ลงฝ่ามือเนี่ย
ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพลียวเพลียวเกือบ
เฮ้ยมึงจะลงเต็มมือถือก็แค่
ฝึก
ถึกใส่เดียวข่อยละเสียวสันหลัง
นั้นแหละ กูให้ตบคืนด้วย
ฝึก
จังแม่นเพิ่นเป็นตาสัง
สุดตีนเลย
เอาจริงจริงๆนะอันนี้ดูมาเนี่ย
แท้นอน้องลา
ฝึก
อยากให้เจ้าเศร้าสา
วิธีการโต๊ะน่ะเห็นเขาโต๊ะนะโต๊ะไปสักไง
เสียงทุบพม่าด้วยนะ
ไปมา กูแม่ง
อันนี้กูลากมาเนี่ย
อย่าไปเฮ็ดกับคน
ไปมา
ทนนิดหนึ่งทนนิดหนึ่ง
อื่น
ขาดทุนยิบหายพูดไอ้เหี้ยแม่งสุดตีนเลย
โอ้ยกกันเลยนะ เตอะฝึก
เอาเลย อันนี้เอาแบบไม่มีเสียง
เพิก
มึงจะเก่งดิ
โอ้ บักเว้ย
เปลืองตัวเปล่าวะ
เนี่ยแหละคือไม่มีเสียง
เลิก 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 เลิก
โอ้ย ก็คลิปคนเรา ทีนี้ต้องแบบมีเสียงเนี่ย ก็จะปล่อยมือ
อ่ะ
ดูเข้ามา
ห้ามแพทหนี ห้ามแพทหนีนะ
มองกล้อง
ใครเขาบ้าจะมานั่งให้มึงตบ
เออ เนี่ย
ก็แบบไก่ตี
กูดูหาจำกัดมาไง เขาไป
ตีเล่นๆ น่ะ
นั่นเขาเล่น เขาเอามีท่อแอร์ เขามีเหี้ยอะไรมา นี่มึงมือเพียวๆ เลย เหี้ยแม่งก็สัญชาตญาณคนมันก็มีกันอยู่
โอ้ย ตังค์
อ่ะ เพิก เพิก
เหี้ยตังค์แค่ 100 สอง โอ้โห
อ่ะ เพิก
เนี่ยมึงก็มาบอก ฟัง เดี๋ยวให้ตังค์ เดี๋ยวกูให้
แต่เขาจะตบไปเช็ดทางนี้เด้อ มันจะมีเสียงปุ๊บ แต่จะตบตรงๆ
โอ้ ไหว ไม่รู้ว่ากูไม่นั่งทนอะไรกับมึงนี่เนี่ย ไอ้เหี้ย
มึงเชื่อกู
ไอ้ดังเดือนกู หัวกูเนี่ยดังไอ้ส้นตีน
มึงเชื่อกู มึงเชื่อกู
เนี่ยกูต้องมาทน
กูดูวิ กูดูเชื่อกูมา
เออ ไอ้เจ็ดมัน ไอ้เจ็ด ไอ้เหี้ยมันท่อแอร์ โอ้โห
นี่เดียว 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 ทนเอา
เออ
ปึ๊ก
เอาเนี่ยแบบ
นั่น
มึงจะเก่งดิ มึงจะเก่งดิ
มา เดี๋ยวไอ้ต้น เดี๋ยวมึงมา
โอ้ย มึงตบ
ไอ้เหี้ยต้น มึงมานั่ง
มึง เดี๋ยว มึงตบไหม พี่นุ้ย พี่นุ้ยอ่ะ พี่นุ้ยตบ พี่นุ้ยตบไงมึง พี่นุ้ยตบ
เออ
นี่ ไม่เห็นดังเลย
เออ
แต่ไปแค่ตบ
ถึงกระดัง เออ
นี่ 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 อันนี้
นี่
โอ้ย โอ้ย
ตลกแม่งมีร้อยกี่คณะในสตรีม มึงจะเรียกมาทุกคนไม่โต๊ะ